สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องโปรแกรม Scratch กันค่ะ เราจะไปทำความรู้จักกับโปรแกรม Scratch กันนะคะ ว่าโปรแกรม Scratch นั้นคืออะไร แล้วก็โปรแกรม Scratch นะคะ สามารถนำไปสร้างชิ้นงานอะไรได้บ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ โปรแกรม Scratch นะคะ อ่านว่า Scratch เป็นโปรแกรมภาษาที่ผู้เรียนนะคะ สามารถสร้างชิ้นงานได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ และยังจะทำให้นะคะผู้เรียนได้เรียนรู้หลักการทางคณิตศาสตร์ และแนวคิดทางโปรแกรมไปพร้อมๆกับการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีเหตุผลเป็นระบบ และเกิดการทำงานร่วมกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูว่าโปรแกรม Scratch นะคะ สามารถสร้างชิ้นงานอะไรได้บ้าง 1 นะคะ โปรแกรม Scratch นะคะ สามารถสร้างนิทานนะคะที่สามารถตอบโต้กับผู้อ่านได้ค่ะ 2. โปรแกรม Scratch นะคะ สามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวได้ค่ะ 3. นะคะ โปรแกรม Scratch สามารถสร้างเกมได้ค่ะ 4. นะคะ สามารถสร้างดนตรีได้ และ 5 นะคะ โปรแกรม Scratch นะคะ สามารถสร้างงานศิลปะได้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะนักเรียนก็คือการแนะนำโปรแกรม Scratch นะคะ เพื่อจะทำให้นักเรียนนะคะมีความเข้าใจว่าโปรแกรมนี้นะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วนะคะ สามารถนำไปสร้างงานอะไรได้บ้างนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch กันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ